กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กับคารวะครูรู้ กับคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มและจิตอาสาทุกท่านค่ะ ชื่อสาวรสเลาเวอร์ค่ะ อายุห้าสิบปี เป็นเด็กวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่อง เอ่อกิเลสมันไม่อยากให้พ่อบ้านไปที่ภูผาฟ้าน้ำด้วยค่ะ กิเลสมันบอกว่า โอ้ยตอนแรกบอกไม่ไป ตอนนี้ทำไมอยากจะไปอีก ที่นอนก็หายาก แล้วจะให้แกนอนตรงไหนวันนี้เราเห็นกิเลสตัวเองว่ามันทุกข์กับเรื่องจะหาที่นอนให้พ่อบ้านนะคะ เพราะว่าแกไปนอนอย่างเราก็ไม่ได้ ขาแกไม่ดีอะค่ะ ว่าจะไปหารีสอร์ทตรงไหนอีกเนี่ยอะไรเงี้ย ก็คือไอ้กิเลสนี่มันร้ายจริงๆนะคะมันบอกว่า โอ๊ยทำไมไม่รู้จะไปทำไมนะยุ่งยาก ตอนแรกก็บอกไม่ไป ตอนนี้จะมาไปอีกแล้ว อะไรเงี้ยค่ะเราก็สวนกิเลสว่า ดีแล้วที่เขาจะไปน่ะ ที่เขาจะไปฟังธรรมกับเรา เขาจะได้ พ้นทุกข์ ถ้าเราไม่อยากให้เขาไปเนี่ย เราเองก็ไม่พ้นทุกข์เขาก็ไม่พ้นทุกข์ก็แกจะอะไรนักหนาแกบอกแล้วไงว่าแกจะเป็นผู้ยอม ยอมทุกอย่าง แล้วแกจะมาบอกว่ายุ่งยากได้ยังไง แค่ไปหาที่นอน ก็เอารถไปก็ขับไปหาให้ท่าน แล้วก็ไปนอนกับท่านตอนเช้าขึ้นมาก็ได้ ดีแล้วดีกว่าไม่ได้ไปไหม ก็สอนกิเลสอะค่ะ กิเลสมันก็เออใช่ใช่ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปนี่ มันจะยุ่งกว่านี้อีก ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ ก็วางใจได้ค่ะ
นะคะ ของพี่สวรสนะคะ
จะส่งการบ้าน
เสร็จแล้ว
เออ
จะส่งการบ้าน
ส่งด้วยเดี๋ยวน้องก็ไป
นะคะอ่ะ เออมีมิตรดีอยู่แถวนี้นะคะโทรหาต้นหลิวหรือป้าแขกหรือเบอร์ที่ให้ไปตรงนั้นนะคะเรื่องของที่พักต่างๆเนี่ยค่ะจะมีข้อมูลที่ใกล้ให้ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ละเราจะเอารถส่วนตัวไปค่ะ เพราะว่าจะสะดวกกับพ่อบ้านหน่อยนึงค่ะ พอท่าน
ค่ะแจ้งแจ้งนะคะเข้าพื้นที่วันไหนค่ะเดี๋ยวจะไม่มีสำรองที่ที่นั่งที่นอนนะคะ
จะไปวันที่หนึ่งอะค่ะ อยากได้เอ่อ รีสอร์ท
ได้แถวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกับทางต้นหลิวหรือใครนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวโทรมาตามเบอร์เบอร์เบอร์ที่รับจองอะค่ะ ข้อมูลถามข้อมูลพวกนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ส่งส่งมาให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าจะได้โทรหาเลยค่ะ จองไว้เลย
อ๋อโอเคค่ะ
วันวันที่หนึ่งเอ่อเดือนหน้าค่ะ ก็จะไปด้วยค่ะ เพราะลูกชายจะไปอบรมเรื่องไฟแผงโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ทางแชทนะคะตัวประชาสัมพันธ์ป้ายประชาสัมพันธ์จะมีเบอร์นะคะสี่เบอร์โทรได้ทุกเบอร์ค่ะ เพื่อทราบข้อมูลพวกนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกลับขอบพระคุณมากค่ะคุณรู้ แล้วก็เดี๋ยวน้องนัวเขาขอส่งด้วยค่ะ สาธุค่ะ